Blitz Curler ตัวแจกฟรีที่ต้องใช้ดวง รีวิว Michael Olise ปีกตัวจี๊ดจากทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกสูตรการอัพและ boost และค่าพลังก็ประมาณนี้เลยนะครับ Michael Olise ร่างนี้นะครับมากับสไตล์ roaming flank จะเป็นนักเตะปีกที่มีความยืดหยุ่นสูง โดยการเคลื่อนที่จะหุบเข้ากลางสนาม เพื่อรับบอลและสร้างโอกาสโจมตี และสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับคู่แข่งและเชื่อมเกมระหว่างกองกลางกับกองหน้า และมาพร้อมกับสกิลพิเศษอย่าง Blitz Curler จากการที่ได้ลองเล่นมานะครับถือว่าเป็นตัวที่เล่นสนุกมากเป็นตัวที่เชื่อมเกมระหว่างกองกลางกับกองหน้าได้ดีมาก การเลี้ยงบอลการไปกับบอลก็ถือว่าดีเลยนะ จากค่าพลังที่ให้มา ถือว่าเป็นตัวที่พลิ้วเลย บอลติดเท้ามาก สปีดก็ไม่ได้แย่ แถมยังมีสกิล Blitz Curler มาให้เล่น เป็นตัวที่ Blitz Curler มันมากดูจากในคลิปได้เลย จากแต่ละช็อต แต่มันก็ไม่ได้บิดเข้าทุกลูกนะ มันอยู่ที่จังหวะและองศาด้วย และทิศทางที่เรากด ข้อเสียที่เห็นได้ชัดก็คือมันถนัดเท้าข้างเดียว เป็นตัวที่คุ้มๆเลยสำหรับสายฟรี และสำหรับคนที่ไม่เคยลองเล่น Blitz Curler สามารถเอาตัวนี้ไปลองเล่นได้ แต่ก็พึ่งดวงหน่อยนะ ว่าจะได้ตอนไหน มีให้ลุ้นมีให้เปิดทุกวันทุก 9 โมงเช้า เล่นแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ถูกใจหรือเปล่า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ และรีวิวตัวใหม่ๆ อยากให้ทำคลิปรีวิวตัวไหนสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกัน